ชอบร้อง เล่น เต้น โชว์ รักในการแสดง สนุกกับการพูดหน้ากล้อง อยากปังในวงการบันเทิง สาขาการสื่อสารการแสดงดิจิทัลที่ DPU คือสาขาที่ใช่สำหรับน้อง วิชาที่จะได้เรียนคือจึ้งมาก เช่น ทักษะการใช้ภาษาสำหรับการแสดง ศิลปะการเล่าเรื่อง การเขียนบทเพื่อการสื่อสารการแสดง การจัดการงานสื่อสารการแสดง และธุรกิจสื่อดิจิทัล ได้ skill การพูด การเคลื่อนไหว การแสดงอารมณ์แบบจัดเต็มแน่นอน เพราะอาจารย์คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในวงการบันเทิง กล้องจริง ฉากจริง สตูดิโอล้ำๆรอน้องๆอยู่ ที่สำคัญ partner ปังไม่ไหว น้องๆ จะได้ไปดูงานที่บริษัทสื่อชั้นนำ มีโอกาสในการฝึกงาน และมีโอกาสได้งานทันทีหลังเรียนจบด้วย ทำงานได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยนะ ทั้งนักแสดง พิธีกร นักเขียนบท costume พรีเซนเตอร์ ช่างแต่งหน้า acting coach นักออกแบบเสื้อผ้า ถ้าน้องมีของกล้าคิดกล้าแสดงออกก็มาเลยสมัครเรียน DPU วันนี้ รับทุนการศึกษาและ iPad ทันที แล้วมาเป็นเด็ก DPU กันเยอะๆนะ